สวัสดีครับพี่น้องชาวเครื่องเสียงกลางแจ้งและก็ผู้ที่ให้ความสนใจในด้านเครื่องเสียงกลางแจ้งที่รักทุกท่านนะครับ เอ่อวันนี้ผมจะพามาดูซูมนะครับ Zoom The LiveTrak นะครับ L ยี่สิบ ตัวนี้นะครับที่เราเห็นนี่เป็น Zoom ยี่สิบ Channel นะครับ อันนี้เป็นซูมดิจิตอลนะครับเป็นอ่ามิกเซอร์ดิจิตอลนะครับ ที่ ราคา ถูกลงกว่า Midas เอ็ม สามสิบสอง Lite ที่ยอดฮิตอยู่นะครับ ตัวนี้ก็ มีบทบาทนะครับมีความสวยงามแล้วก็ โดยเฉพาะเทคนิค ในด้านเทคนิคนะครับเขาสามารถที่จะ เชื่อมต่อกับ iPad นะครับ iPad ได้นะครับ โดยใช้ iOS ในการควบคุมนะครับ จะมี แตกต่างอยู่อย่างหนึ่งก็คือตัวที่ fader นะครับ fader เขาไม่ ไม่มีมอเตอร์ที่จะเลื่อนอัตโนมัติได้นะครับ ก็ มันเหมาะเหมาะอย่างมากเลยกับคนที่ยัง คุ้นเคยกับ ระบบอนาล็อกนะครับ แล้วก็ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งที่เราเห็นนะครับก็คือมี มอนิเตอร์อยู่ทั้งหมดหก Channel นะครับหก Channel นะครับเป็น aux นะครับหก Channel ส่วน master ก็หนึ่งอยู่แล้วนะครับ ส่วน Input นะครับ Input Mono มีทั้งหมด สิบหก Channel นะครับแล้วก็ทางขวาด้านล่างก็จะเห็นสเตอริโออีก สี่ Channel นะครับ ทั้งหมดเป็น ยี่สิบ Channel นะครับ ปุ่มต่างๆนะครับก็จะมีทั้ง Compressor นะครับแล้วก็มี ปุ่มต่างๆเดี๋ยวเราจะมาดูจาก รีวิวของทางบริษัทเขานะครับ ดีกว่านะครับนี่ LiveTrak L ยี่สิบ นะครับ หลังจากเปิดก็จะมีไฟโชว์ให้เราเห็นนะครับ หน้าตาก็สวยงามนะครับทุกอย่างนะครับ เราสามารถที่จะจะเซฟนะครับ จะเซฟ ค่าต่างๆที่เราตั้งไว้แล้วก็ไปเอาไปเปิดเล่นได้เลยนะครับเหมือนดิจิตอล เป็นดิจิตอลทุกอย่างนะครับ ปุ่มปรับนะครับ ต่างๆนะครับปุ่ม Input เป็น combo นะครับ มี gain มี Compressor นะครับมีปุ่ม mute ปุ่ม Slow นะครับ ทุกอย่างนะครับเล่นได้ทั้ง ผ่าน iPad แล้วก็เล่น โดยตรงนะครับ เราสามารถที่จะ นี่นะครับใส่ mem ในการ save โหมดต่างๆ บันทึก บันทึกข้อมูลที่ค่าต่างๆที่เราตั้งไว้ส่วน ปุ่มเลือก นะครับ เอฟเฟกต์นะครับก็มีให้เลือกนะครับเยอะแยะ นะครับนี่คืออมีทั้ง ปุ่มปรับ pad ต่างๆนะครับ ก็จะมีจอนะครับมีจอโชว์ โชว์ตัวหนังสือตัวเลขให้เราดูนะครับเราปรับค่าอะไรนะครับ อันนี้เป็นปุ่มคอมเพรสเซอร์นะครับแล้วก็ gain นะครับอยู่คู่กันเหมือนอนาล็อกทุกอย่างนะครับ ส่วนนี้ก็เป็นการเลือกนะครับการเลือกให้ออก master นะครับหรือจะ ปุ่มเลือกให้ออกหูฟัง นะครับ นะครับ A B C D นะครับก็จะเป็นปุ่มสำหรับเลือก aux นะครับเลือก output ที่เป็นมอนิเตอร์นะครับมอนิเตอร์แล้วก็มี volume เฉพาะสำหรับหูฟังนะครับ เนี่ยนะครับ ก็น่าใช้นะครับน่าใช้ผมว่า เอ่อมันเป็นตัวที่น่าใช้ตัวหนึ่งเลยนะครับ มีปุ่ม Reset นะครับมีปุ่ม Save นะครับ Recon ต่างๆ นะครับ คือ เราเห็นเขาใช้ Midas เอ็ม สามสิบสอง Lite เนี่ยเราก็อยากจะใช้นะครับแต่ราคามันสูง สูงมากเลยนะครับคือแสนขึ้นนะครับส่วน มันก็มีมือสองก็ยัง เจ็ดแปดหมื่นนะครับ แต่นี่ตัวนี้ราคาเขาจริงๆ สี่หมื่นเจ็ดพัน นะครับ ช่วงนี้มันก็มีหลายบริษัทมาลดราคาอยู่เหลืออยู่ สามหมื่นหกพัน สามหมื่นแปดพัน นะครับ ผมคิดว่าเป็นราคาที่เราจับต้องได้นะครับผมไปสัมผัสตัวจริงๆมาจาก พี่คนหนึ่งที่สุพรรณบุรีนะครับท่านอยู่ที่ เป็นร้านอาหารเป็นนักดนตรีนะครับท่านใช้ในห้องอัดนะครับ โอ้โหมันน่าใช้จริงๆแล้วก็มี ฟังก์ชันในการบันทึกเสียงต่างๆมากมายนะครับ สำหรับ Zoom ตัวนี้นะครับไว้เป็นที่เราสามารถที่จะเลือกใช้งาน นะครับ เพื่อพี่น้องของเรามีความสนใจนะครับ อยากจะ อยากจะเล่นอุปกรณ์ที่เป็น เครื่องดิจิตอลนะครับเพราะว่าเครื่องดิจิตอลนี่มันมีประโยชน์หลายอย่างนะครับ เราสามารถที่จะเลือกบันทึก บันทึกฟังก์ชันต่างๆที่เราตั้ง setup ดนตรีไว้นะครับ ก็สำหรับงานดนตรีเวทีเล็กนี่ใช้ได้สบายเลยนะครับ L ยี่สิบ ตัวนี้นะครับ ก็ครบครันทั้งกลองชุดกีตาร์เบส ออร์แกน สามารถใช้ได้ครบนะครับ มีฟังก์ชัน Equalizer นะครับให้เราปรับ นอกจากนั้นเรายังสามารถที่จะปรับผ่าน iOS นะครับ iPad นะครับ ได้นะครับ คนที่ยังถนัด ใช้ Fader Slide ก็ ยังสามารถที่จะใช้ได้นะครับ ความสวยงามก็ ไม่ต้องห่วงนะครับซูมเขาบอกว่าเล่นดีนะครับ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งคือน้ำหนักไม่มากนะครับน้ำหนักไม่มากแค่สามกิโลกว่าๆก็เอามาศึกษาเอามาดูกันนะครับฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับผม